สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีแน่
ไปดี
จ้ะเดินไปลูก มื้อนี้กาพาคุณหนูมะนาวมาช็อปความงามนะคะ ที่ศูนย์กิฟฟรีนมุกดาหารนะคะ แมน มานี่ต้องไปมาหาแม่จีน่าแล้ว ต้องได้เป็นคุณหนูนะคะ ต้องเป็นโอ้ยผู้น่ะเกือบคุบกบผลักค่ะลูกผลักเข้าไปผลักเอออืมเหม็นขี้แมวอ่ะใส่เกือบเลยถอดใส่รองเท้าเข้าเลย สวัสดีกิฟฟรีนสวัสดีค่ะนะคะ ใครนะคะอยากได้อะไรนะคะ เกี่ยวกับกิฟฟรีนนะคะ สั่งได้นะคะ ส่งทั่วประเทศเด้อนะคะ
แล่นฮะใช่แง่ตื้อประมาณ
บ่าสวัสดีค่ะอ่ะเดินช็อปเลยลูก เดินช็อปเลย อ่ะเดินช็อปเลยค่ะ อยากได้ยัง
อันใส่แง่
อ่ะเลือกเอา
เลย
อ่ะจับเอามาอ่ะ
จะได้สิ
พูนพูนพูนอ่า
ได้
อืมไปไปวางไว้พูนอู้ยนะคะ ใครอยากได้อะไรสั่งได้เด้อนะคะ ส่งได้นะคะ นะคะ มีดีท็อกอาหารผิว วางก่อนค่ะ วางก่อน วางก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง น้ำมันปลานะคะ หลายนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ อันนี้จะเป็นลดหุ่นเนาะ เป็นแป้งเดินก่อนลูกมานะคะ เป็นอะไรเห็นแหละ
ดีใจ
ดีใจบ่
อืม
หลายบ่ของน่ะ
โอ้ย
หลายกันพูดน่ะ
ไปชื่อชะเรามาชื่อเด้อ
<laughs>
จะขายดีๆ
จ้า
เอาไปปลูกห่านขายแบบนี้แล้วค่ะนะ
อืม
ขายแบบนี้เนาะสบายเนาะ
จ้า จ้า อ่ะเดินไปอีกพูดน่ะ เบิงเบิงอันนี้สำหรับแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน
ไปแปลงสีฟันเด้
อ่า นี่แปรงสีฟัน เบิ้งของเจ้านะเอาชาโคร แปรงสีฟันชาโคร และก็ ตัวไหนหอมนะกลิ่นผู้หญิงเอาตัวนี้แหละ สีไหนหอมตัวนี้บ่ะ สีนี้ก็หอมใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้หอมหอมมาก
หอมหวานหวานอ่อนๆ ของหนูเอากลิ่นนั้นลูก สั่งได้เด้อส่งทั่วประเทศค่ะ ที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบมกราวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเหรอ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปด
อืม
ที่จะแปดมื้อนี่
จ้ะเดินไป เลือกเอาลูกเลือกเอา อายไลเนอร์อยู่ตรงไหนคะอายไลเนอร์
อายไลเนอร์ใช่ไหม
จ้า
เป็นแท่งนี่
เอาอายไลเนอร์หนึ่ง
สบู่ได้มีวะ
สบู่มีอยู่อยู่บ้านนะ เอาอายไลเนอร์หนึ่งนะคะ
เป็นหัวแหลมเหรอคะปลายแหลม
แมน ปรับอากาศอยู่ตรงไหนคะ
ปรับอากาศตรงกลางเลย
ปรับอากาศรถได้ไหม
ตรงนี้เลยค่ะข้าง
เอาเอาเลยนี่
ข้างตัวเป็นกล่องยาวๆเลย
อืม อย่าพึ่งลูก เอาไว้ก่อน เอาไว้ เอาเอาวางไว้ตรงที่เดิมก่อน ตรงไหนนะคะ
เนี่ยค่ะตรงตรงกล่องสีฟ้าๆยาวๆนี่ค่ะ ตรงนี้
นี่บอก
เอาเหมือนต้นต้นหญ้าเนี่ยค่ะตรงข้าง
ที่เป็นอะไรนะแม่ที่เป็น
ตัวไหนคะ
ที่เป็นรูออกนะ
เอาเป็นรูออกด้านนี้ค่ะ
อันไหนดีใส่รถนะ
ชอบกินไหนคะมีกุหลาบส้มแล้วก็มะลิ
เอาส้มดีกว่า จ้ะ กุหลาบส้มมะลิ มีแต่แนวอยากได้บ่ลูก หลายค่ะค่ะ พาเพิ่นมาซอฟ พาเพิ่นมาช็อป เป็นไงคะ
ดีใจ
ฮะ
ดีใจอยู่เบิ่ง
ตื่นตาตื่นใจอยู่บ่
ตื่นอยู่
พาเพิ่นพาเพิ่นมาเบิ่งนะจ๊ะ น้องมะนาวสดสวยนะคะ เข้าศูนย์กิฟฟรีนวันนี้นะ
ด้วยตรง
เตกบึ้มๆอยู่
ว่ามีใบขางเนอะเขียนว่าเป็นใบขางว่ามีบัตรจักใบเอาใบขางมามึงบอแมนจ้ะมันเป็นใบเสร็จใบเสร็จใบเสร็จรับเงินด้วยเอามือใบขาง
เดี๋ยวนะเอาอะไรอีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เขา โอ้ยสายทอนคุณ อันนี้คือตัวไหนเนาะ
สองเขียนใบค้าง
อ๋อ ที่ที่ ที่เตรียมไว้เนาะ
ไปกล้องหนานะ
จ้า ไล่ตามใบค้างเด้อ
พี่ชิใส พี่จิน อัศมี เดี๋ยวเพื่อนมาซื้อผงซักผ้า หลายอันหลายแนวนะโอ้ย โอ้พามะนาว วันนี้พามะนาวมาดูอัน ของตื่นตาตื่นใจนะคะ อ่ะไปเบิ่งอีกลูกไปเบิ่งอีก เพื่อเจ้า
ที่ได้บ่ชื่อให้นะ
ฮะ
ได้สีเด็บบ่ชื่อให้นะ
วันนี้น่ะได้ลูกกลิ้งแล้ว พรุ่งนี้ค่อยได้อีก ทีละอันจะลูก ทีละอัน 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 ของเจ้ามันหลายอยู่ ทีละอันจ้ะอ่ะเดินดูเดินดูเดินดู อยากสวยเหมือนดาราบะ อยากสวยเหมือนดาราบะ อุ้ยมีฮอตกระเป๋าอันนี้บะ กระเป๋าสวย มะนาวคนงาม เดินปู่เดินไปปู่ไปแนะนำสินค้าให้ลูกค้าดูหน่อย มีอะไรบ้าง สีทาลิปเอาวางก่อน พูนพูนพักฟังพูนดีท็อก นี่พวกนี่ใครเป็นกระเพาะอ่ะอ่ะถือตรงนี้ อันนี้เกี่ยวกับโรคกระเพาะด้วยจ้ะ อันนี้ปัวลำไส้ปัวกระเพาะจะถือมาให้ดูหน่อย เออ ตัวนี้เด้อ จ้ะ อันนี้จะเป็นคอเลสเตอรอลไขมัน อันนี้จะเป็น
สั้นไขไหม
คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอล พูด
คอเลสเตอรอล
ไขมัน
ไขมัน
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล
โอ้โหเก่งมากค่ะ อันนี้ดูแลตับ
ตับใส่ได้เหรอ
เลซิติน เลซิติน
เลซิติน
ดูแลตับ
เรือตับ
ค่ะ เก่งมาก สั่งได้เลยนะคะ อันนี้ช่วยอะไรคะ น้ำมันตับปลาเนี่ย คนสวยลูก บอกมะนาวหน่อย
ตัวไหนจ๊ะ อ่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องข้อเข่าค่ะบำรุงข้อเพิ่มคอลลาเจนตรงข้อ
ดีเจ็บแข้งเจ็บขา
บำรุงสมอง
ดีเจ็บแข้งเจ็บขาบำรุงสมอง
ลุงสมองหูลุงสมอง แม่น
หนูจะได้กินอันนี้ลูก
อืม
อันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ ดูแลเรื่องลำไส้ค่ะ
อันนี้ดูเรื่องลำไส้
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดลำไส้ดีท็อกนะคะ เป็นผัก อ่า สีเขียวคลอโรฟิลเด้อ อันนี้ดีท็อกขับสารพิษนะคะ กินแล้วสวยมันบอก
กินได้งามติ
ขับสารพิษ อันนี้พวก อ่า สารตกค้างเนาะนะคะ แล้วก็ดีท็อกกิน วันนี้จะกินหมูกระทะต้องกินเลยค่ะ
กินเลย
เอาอย่างอีกเนาะ เอาอย่างอีกเนาะ เอาฟิตมิลลดหุ่นค่ะ มะนาวต้องโฆษณาฟิตมิล อันนี้ลดหุ่นว่ะสิ
รุน
อันนี้เป็น
นอน
อันนี้จะเป็นลดหุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นลดหุ่นค่ะ อืม แป้งหอมพี่ รีวิวหน่อยอันนี้เท้าแตก เท้าแตก อันนี้เท้าแตก
ข้าวเตะ
อันนี้เท้าแตกนะคะ อันนี้เท้าแตกนะคะ ดูแลเรื่องส้นเท้าแตก
นี่ดิ
อันนี้จะเป็น น้ำหอม อันนี้จะเป็นน้ำหอมค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งฝุ่น น้ำยาซักผ้านะคะหลายบางในผู้สั่งได้เด้อสักกิฟรินสั่งได้ผงซักผ้าปรับผ้านุ่มนะคะ ผงซักผ้ากาแฟนะคะ ยาสีฟัน แนะนำเลยโซนยาสีฟันเนาะมายืนโยนโยนยาสีฟันเลยลูกพูนยาสีฟันกันหลายฝุ่นเอ้ยโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งได้วะสิ
สั่งได้โอเคค่ะสั่งกับมะนาวแล้วนะคะ
สั่งกับมะนาวได้นะคะ หนุนเมื่อวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ